สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราซามูไรคุโรบุชิกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เราจะมา ทำสีแดงแก้ว รมดำนะครับสำหรับวิธีทำนะ แรกเลยนะครับ ก็ล้างล้อให้สะอาดนะ แล้วก็ ปล่อยลม เสียบไพ่นะครับ อันนี้เทคนิคนี้เราจะใช้เสียบไพ่เอา อุปกรณ์ก็จะมีนี่นะไพ่นะครับ แล้วก็สีที่ใช้ เบอร์แรกนะ พี เอส หนึ่งสองสี่ นะครับ สีรองพื้น อันนี้ก็พ่นรอบเดียวนะครับ สีต่อไปจะเป็น สีรหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด นะครับ เป็นสีแดงแก้วเมทัลลิก อันนี้ก็พ่นหนึ่งรอบเหมือนกันนะครับ พ่นตาม แล้วก็สีจริง จะเป็นรหัสนี้นะ เอส หนึ่งสามแปด สีแดงแก้วเข้มนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้น เราจะรมดำด้วยสีดำแก้วนะครับ รหัส ซี ดี ตองหนึ่งนะ อันนี้คือสีดำแก้วนะครับ เราจะพ่นปิดท้ายรมดำไว้ให้งานมันดุขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะเคลือบเงาด้วยแลกเกอร์ สอง เค ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจบพิธีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีทำกันนะครับ ว่าพ่นยังไงบ้างนะครับ วิธีการนะครับ อันดับแรกเราก็เสียบไพ่ก่อนนะครับ เอาตามขวางเนี่ยกดลงไปหาเหล็กกดล้อ เสียบลงไป เสียบซ้อนกันเข้าไปนะครับ กดเข้าไปอย่างนี้ เสียบซ้อนไปเรื่อย กินเข้าไปหน่อยหนึ่งอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียบไพ่นะครับ เราก็จะทำการพ่นสีได้นะฮะ อันนี้เราจะให้ความร้อนหน่อยนึงนะครับ ก่อนพ่นนะ เพื่อที่พวกชิ้นงานโลหะนะครับ ถ้ามันเย็นมากๆพ่นสีมันจะไม่ค่อยติดนะครับ เพราะนั้นเราก็จะให้อุณหภูมิมันหน่อยนึง ให้มันอุ่นๆนะ ไม่ได้ร้อนมากนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้อุ่นๆนะครับเราก็จะทำสีรองพื้นสีรองพื้นนะครับ เบอร์แรก พี เอส หนึ่งสองสี่พ่นหนึ่งรอบนะครับ พ่นไล่ซี่ก่อนนะครับ สีต่อไปนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด สีแดงแก้วเมทัลลิกนะครับ สีต่อไปนะครับ สีแดงแก้วเข้มนะครับรหัส เอส หนึ่งสามแปด มาถึงขั้นตอนรมดำนะครับ สีนี้นะครับสีดำแก้ว ซี ดี ตองหนึ่งนะครับรหัสเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็พ่นหนึ่งรอบนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เคลือบแลกเกอร์ สอง เค นะครับ number ศูนย์หนึ่ง